มึงอย่าพุ่งใส่เลน
โอ้โห
อุ้ยมึงอย่า spoil คนอื่นด้วยหน้าเฮียได้ปะ
คุณหมิวนะกินท้องเขาแข็งแรงนะต่อให้กินอะไรเขาท้องก็ไม่เสีย ดูฮะ นี่นะฮะ
มุกเขา สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะฮะกลับมาพบกับช่องจับถ่ายอีกครั้ง
คลิปเสม็ดนี่เขาคนเดียวเลยนะที่ได้ยอดวิวเยอะกว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นเพราะเขาคนเดียวเลยนะคลิปเสม็ด
คือเข้ามาดู
เข้ามาด่า
วันนี้เราอยากมากินอาหารที่เป็นเส้นกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ใช่
เป็นเส้น
ครับมาเราไปซื้อมาแล้วดูมีอะไรบ้างมีอะไรเริ่มจากอะไรก่อน
ก็จะมีอันนี้ฮะพริกป่น
ใช่โอ้ถ้าไล่อย่างนี้แม่งทั้งวัน
อันแรกนี่ก็จะเป็นขนมจีน
น้ำยาอะไร
น้ำยาล้างห้องน้ำ
กัดกระเพาะครับผมแล้วก็นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำอันนี้ราดหน้าหมี่กรอบ
เย็นตาโฟฮะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อส่วนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวกึ่ย
ไก่ ผัดซีอิ๊วฮะโคตรน่ากินเลยครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดา
เส้นมาม่า
ใช่เส้นมาม่าฮะ
เฮ้ยบอกมาม่าไม่ได้ต้องบอกว่าเส้น
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
กึ่ง กึ่งอะไร
กึ่ง
กึ่งสุกกึ่งดิบ
เฮ้ยใครขับวะ
ไอสัตว์ฮาอยู่ตัวเดียวเลยมึง
อันนี้จะ
ไอ้อะไรข้าวมันไก่อะ
ข้าวมันไก่เอาไปแดกกับ นี่ก็บอกอยู่เส้นบะหมี่เกี๊ยวฮะ
ผัดไทย
ผัดไทยฮะ
มาลำแกะใส่จาน
มาเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เราซื้อกันมาเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เพราะจริงอ่ะตัดสินใจไม่ได้คือจริงบอกว่าโอเควันนี้เราจะกินอาหารเส้นกันแต่ละคนก็ชอบกินไม่เหมือนกันแล้วถ้าจะมากินแบบอย่างละรอบอย่างละรอบมันก็จะแง่ ไอสัตว์ไข่ไว้แล้ว
โอ้โห
มันก็จะอิ่มก่อนกินได้ไม่ครบเพราะฉะนั้นก็เลยเรามีวิธีการก็เลย mix ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกัน
mix อีกแล้วเหรอ
mix อีกแล้วกระแสดี
แสดงว่าอ๋อแสดงว่าชอบการรวม mix
ถูกต้องเราก็เลย mix ทุกอย่างเข้าด้วยกันฮะ
มานี่เราก็จับใส่ชานใส่จานชาม
ใส่
ที่เรียบร้อยแล้ว
ชานแล้วจ้ะ
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลงมือกินกันดีกว่า
อะไร
เฮ้ย
อะไรทำอะไร
ทำอะไรแพ้แด้แดดแพ้แพ้แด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 ด
ไอโชว์ล็อกไอโชว์ล็อกไอโชว์ล็อกไว้ทำดนตรี
แพ้แด้แดดแพ้แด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 ด
ไอโชว์ล็อกไอโชว์กดไว้ไอโชว์กดหัวไว้ไอโชว์กดหัวไว้
แพ้แด้แดด
ไอโชว์กดหัวไว้กดหัวไว้
แพ้แด้แด้แดด แพ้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 แด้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 
แ
เออ
ก็ให้ของเคาะเนาะ
สำนึกบ้างนะอุ้ยเจ็บเหี้ยอะไรเนี่ย ขอบ
ไม่ต้องขอบคุณ
เฮ้ยขอบขันเลย
มาแจกช้อน
อะไรอ่ะ
แจกช้อนไง
อย่าพึ่ง
ทำไม
อย่ากินตอนนี้ไม่ได้
ทำไมวะ
ถ้าเรากินทีละอย่างเราจะอิ่มก่อนตัดสินใจให้ได้กินครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องได้กินทุกอย่างแล้วได้กินเท่าเทียมกันขอหน่อยครับพี่มิ้น ไอ้หนูมัน5 ทุ่มแล้วลูก
เสียงดังว่ะ
อ๋อก็คือเราตักแบ่งมากินใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้กิน
อะไรวะ
เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะฮะต้มยำนะฮะ
อ๋อก็จะได้กินง่ายๆไง
ถ้วยมันใหญ่
ไม่ยังนี่เลย
อะไรของมึง
ขนมจีนน้ำยา
เฮ้ย
นี่บะหมี่เกี๊ยว
ไม่นะ
โอ้โห
โอ้โห
จะบอกว่าทุกอย่างที่ซื้อมาครับอยู่ในซอยนวลจันทร์นะถ้าใครอยากกินก็คือในซอยนวลจันทร์ครับมีทุกร้านเลยที่เทลงไปเนี่ย
ฝากไว้ด้วยเดอะซอยผัดไทยเจ้านี้อร่อยมากเฮ้ย
ไม่จริงหรอกถ้าอร่อยเขาเก็บไปกินเองหรอก
ตลกขนมจีนแกงป่าน้ำยาป่า ไอ้แกงป่าผัดซีอิ๊ว
โอ้โหทำไมอันนี้น่าขนาดครับ
นี่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดทุกคนได้กินเท่ากันหมด
โอ้โห เด็กนักเรียนเขากินหมดกันนะ
ไม่มีคนห้าวอยากทำคอนเทนต์ อุ้ยผัดไทยเฮ้ยกูจองแล้วผัดไทยอย่าแย่งกูนะไอโชว์ผัดซีอิ๊วกูจองไว้ให้มึง
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยเอาฮะตอนนี้เรา mix ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้ากินกัน3คนยังไงก็ไม่หมดมันเยอะ
เราก็ซื้อมาเผื่ออยู่แล้ว
อันเชิญเลยคนแรก มินชี่ขยี้ใจไปเลย
โอ้โหไม่กินได้ไหม
มานั่งนี่ไอโชว์มึงอย่าไปโน่นต่อไปฮะพี่พีทฮะ
เฮ้ยกูไปเคลียร์ที
ไม่ได้คนสุดท้ายเป็นครั้งแรกที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกัน
ครับ
เธอนี่เร็วอย่าหือ
นี่
เป็นไงเป็นไงเป็นเด็กไทยใหญ่ที่ผมว่าจาก
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเป็นพูดไม่ชัดเหรอ
เออเป็นเหตุท้ายรถเรือสาวเสื้อไทย
อย่างพ่อนี่แหละพ่อนี่พูดอะไรพ่อ
ไอ้ป้อ
อ๋อโอเคไปฉีกซะแล้วกูจบ
อีพอ
เออพ่ออีพอ
แม่
อีแม่
เมีย
อีฮา เอายัง
กินได้แบบปรุงได้ไหม
อะไรนะ
ปรุงไหม
อุ้ยสภาพนี้อย่าปรุงก็ไม่ช่วยอะไร
ตอนนี้ก็แขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมาก็มาพร้อมประจำตำแหน่งเรียบร้อยนะครับเราก็จะแจกช้อนฮะ
โอ้โหเดี๋ยวกะละมังให้ได้กินช้อนแค่นี้
ถ้าเราแจกช้อนก็เลยมีช้อนให้ครับ
ครบไหมครบไหม
เฮ้ยไม่มีเอาไม่ได้กินแล้วดิ
นี่
ไม่ได้กินแล้ว
โอ้โห
ไม่ครบยัง
ครบยังคนเหรอ
ไม่เราครบกันยัง
ใครจะเริ่มก่อนไอ้คนปรุงดีกว่าคนปรุงเปิดเลย
ทาน
อะไรครับ
ครั้งที่แล้วน้ำปั่นมึงยังถือวิสาสะหมุนขวดก่อนเลยอันนี้กูยกให้มึงกินก่อน
โอ้ยถ้าไม่ตกที่ผมเขา
เอาลอง
จะเริ่มแดกกันไหนก่อนดีเนี่ยผมชอบเส้นใหญ่นี่ผมชอบเส้นใหญ่
มันต้องชิมน้ำด้วยเธอ
กูจะรอดอยู่แล้ว เอาน้ำก่อนเลย
มึงอย่าพุ่งใส่เลน
โอ้โห
อุ้ยมึงอย่า spoil คนอื่นได้หน้าเฮียได้ปะ
อ๋อเงียบเลยเฮีย
นี่กูอยากกินผัดไทยกับนี่เนื้อดีกว่าผัดไทยกับเนื้อ
ผัดไทยเนื้อตุ๋นนี่เฮีย
เนื้อตุ๋น
ผัดไทยกับเอ็นเนื้อ
โอ้โห
เออนี่ก็ดีเนาะเราได้กินของอย่างที่ชอบ
ดีเหรอ เนี่ยดูดิ
ก็มันได้อยู่
หน้าเด็กดอยหิวแล้วนะ
เธออยากกินอะไรผัดไทยไหมเอ้ยร้านหน้าใช่ไหมมานี่
ไม่ไม่ อ่ะ
นี่ร้านหน้ามีกรอบเฮ้ยเมื่อกี้บ่นบอกว่าอยากกินเกี๊ยว
นี่
โอ
อ๋อ
อ้าว
้ยเชี่ย
เกี๊ยวกรอบกับหมี่กรอบอาปาก
โอ้ยโรแมนติกซีโรแมนติก
อาปาก นี่นะฮะผมบอกทุกคนเลยว่า
เออ
เรารวมกันเนี่ย10
ใช่
กว่าอย่าง
อธิบายก่อนอธิบายก่อน
รสชาตินี่แบบว่าไม่ต้องพูดถึง
ใช่ใช่
แต่ผมบอกว่า
แต่ อ่าฮะ
หมิวเป็นคนกินได้ทุกอย่างอะไรแย่ๆก็กินได้
เขาเป็นคนที่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณหมิวนะกินท้องเขาแข็งแรงไหมต่อให้กินอะไรเขาท้องก็ไม่เสีย
เออ อืม
ดูฮะ นี่นะฮะ กินกินกิน
ยัดเข้าไป
โอ้ยคำโคตรใหญ่
โอ้ ย
เชี่ย
อย่าอมข้าวสิลูก
ไอ้หนูอย่าอมข้าว
ไอ้หนูอย่าอมข้าว เคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
ค่อยๆลิ้มรสชาติ
ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆลิ้มรสค่อยๆลิ้มรสราดหน้า
ไอ้กูกินอร่อยอยู่นะ
รสชาติอันนี้นำ
อะไร
ขนมจีน
เออใช่ขนมจีนนำจริงเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
แดก
อ้าวขอ
เต้าหู้ไหม
มา
โอ้อย่าให้เขาเห็นความอ่อนแอ นี่ยิงเข้าไป
มึงกินได้อยู่แล้วมึงเป็นแมลงสาบ อร่อย
ผมมาทำไมครับเนี่ย
เราชอบกินหมูกรอบกูว่ามันอร่อยแต่พวกมึงอ่ะอุปทาน
เอองับเข้าไปหนึ่งคำ
เดี๋ยวเจอเนี่ยยิ่งอุปทานเจอพระประธานแน่ดอกเนี้ย
นี่ เห็นปะล่ะ
เป็นไงกินได้
กลืน
ดึงหน้าสวย
กลืน
สดชื่น
สดชื่น
เราสั่งขนมจีนมาใช่ไหม
ขนมจีนนี่กินกับบะหมี่เกี๊ยวนู่นเห็นเกี๊ยวไหมนั่นแหละ
อ่ะเกี๊ยวกับขนมจีน
อร่อยมิ้น
ไปแล้ว
เห็นปะ
อุ้ยมีวุ้นเส้นติดไปด้วย
อร่อยก็เฮียแล้วอ้าวทำไมวะกูว่ามันกินได้นะ
ผมว่าตอนนี้มันยังแยกชัดอยู่ว่าขนมจีนอยู่นี่นะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเฮีย
เราต้องคิวกูด้วย
ไม่เพิ่งนึกขึ้นได้เพิ่งนึกขึ้น
ไทย
เหรอ
ได้ เผื่อพี่ชอบกินบะหมี่
ทุกคนเขาอาจจะ acting ว่าอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ดูนะฮะมันก็คือของกินป่ะวะ
เออใช่
มันจะไปโอ้ยไปดิ้นทุรนทุรายไม่อร่อยอันนี้กินเส้นฝั่งนี้จะเป็นน้ำ
ดูแล้วจำ
เออต้องอย่างนี้
คนจริงนี่
ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ลูกชิ้นเนื้อ
เอ้ยเย็ดโด
โอ้โห
นี่คนจะกินเขากินอย่างงี้
ใช่มันกินได้
กินคำน้อยๆโอ้บ้าบอคอหอยพอก
เออ
ฝั่งนี้เป็นเส้นคำแรกคิกคัก
เออ
เขาจริงจัง
ฝั่งนี้เป็นเส้นฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้น
เออจำว่าอย่าไปทำแดกกันที่บ้าน
ไปครับ
อุ้ย
ตบด้วยลูกชิ้น
หมับเขาให้
ซดน้ำด้วยซดน้ำด้วยพี่ซดน้ำด้วย
โอ้โหน้ำตา
ซดน้ำซดน้ำช้อน
พี่หวานน้ำตาเล่นละ
ซดน้ำ
ซดน้ำเดี๋ยวต้องตักให้คนอื่นอีก
ชุ่มคอ โอ้โห
โอ้โห
นี่เป็นไงแล้ว
texture
โหเหี้ย นี่พริกน้ำยาป่ายังอยู่ เฮ้ย เสือกไอเสือกซดแรงขึ้นจมูก
อร่อยนะ
เอ้ย
เออมากินได้
อร่อยไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อไอ้แฟนมากินเลย
พี่แฟร์
ไม่เชื่อไอ้แฟนเรากินดู
คือผมให้ผมมาถ่ายแล้วให้ผมมากินด้วยนี่เหรอ
ได้ไงหวังดี ใส่หัวทำไมอ่ะ
เริ่มสายหัวแล้ว โอ้โหเสียง
โอ้โห
อร่อย แต่ไม่กินอีกนะ
เอาละ
ขอถ่ายคนเดียวดีกว่า
นี่หมูแดงด้วยเป็นไงเธอมีข้าว
เออ
มันมีทุกอย่างอ่ะเลือกทำไม
ไม่ต้องเลือกหรอก
เอาไก่ด้วย
อร่อยอ่ะเอออร่อยเลย
เดี๋ยวกูจะเลือกแต่ของดีๆ
มึงกินคนเดียว
เยอะไปไหม
อะไรนะ
เธอกินคนเดียวดีกว่า
กินคนเดียว ไม่
เอ้ยเธอบอกว่าเธออยากกินหมูกรอบ
เออใช่ใช่เอางี้ถามเธอจะโกรธไหมถ้าแบบเล่นมุกกินแล้วพ่นใส่หน้าเงี้ยโกรธไหม
ไม่โกรธเพราะว่ากูเป็นคนพ่นใส่หน้ามึง
โหไม่เกรงใจเมคอัพเลย เออยังไม่หยุดอีกยัง
ยังไม่หยุดอีกแล้วพอแล้ว
เออยังไม่ถ่ายคู่อื่นอีก เส้นจะอืดอยู่แล้วคู่เลย
Lady first
โอ้ย หนูกินดีๆได้ไหม
มุกเขา
แยกเล่นแล้ว
ทำไมต้องเล่นมุกตกกระปรกอะไรกันด้วย ป้อนอ่ะป้อนให้มันดีๆน่ารักป้อนเออให้มันน่ารักหน่อยเออ
อ๋อ
โอ้ยไม่เอาโอ้ยไม่เอาคนสมัยก่อนเขาก็กินมือกัน
อ่ะไขว้กันป้อน
อ้าวทำไมหวยออกแบบนี้ครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เธอป้อนเขาก่อนแล้วเขาป้อนเธอก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เขาปั้นนะเธอป้อนเขาก่อน
น่ารัก
ซาวโรแมนติกขึ้นโอ้โห
เอาไอ้หนู
ปากเปื้อนนะ
แล้วปาก
เปื้อนเปื้อนเปื้อนปากเปื้อน
เออปากเปื้อนอีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
เฮ้ยผมว่าผมชอบรสชาตินะ
ยังไง
เออแต่กูไม่ชอบมึงแต่กูไม่ชอบมึง
บาร์บีคิวเสียบไม้ อุ้ยดังปี๊บโชว์
ฮะพี่โกนผมอ่ะ
เร็วเร็วเร็วอ่ะมึงก็เข้ามาใกล้ๆเลยเอาไว้เลย
พี่โกนผม อ่ะ
เลิศ กูทำให้น้องกินคือทุกคนบอกว่าผัดซีอิ๊วอ่ะแม่งเหี้ยสุดใช่ไหมเดี๋ยวกูจะกินให้มันอร่อยให้ดู
เออ
เป็นเนี่ยรักน้องป้อนให้น้องกิน
อ่ะ
เออว่ะ
กินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้วผมกินแล้ว
แล้วส่วนมึงกิน อร่อย
บอกเลยนะอร่อย
อ้วกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs> นี่ ไม่ช่วยแดกแล้วก็มายืนชมแค่นี้เหรอ
อะไร
ดีใจด้วย
อุ้ยหมึกกรอบ
ไอ้สัตว์กูเมาก๋วยเตี๋ยวว่ะ ไอ้เหี้ยพอละ ผมกินหมดละ
ไปแอบอ้วกเลย
จะโคน
ไอ้เจ้าโคนน
ชัก
นี่ไง เหี้ยผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้ง
ต้นหอมไม่ใช่ต้นหอม
โอเค
เดี๋ยวสิ เป็นไง
อ้าวหิวเหรอเนี่ย
เออไม่อิ่มเหรอ
เธอแหละเธอเป็นคนตักมาเอง
ของใครอ่ะ
ไหนๆก็เติมแล้วกินเถอะกินก็ได้ของดีๆทั้งนั้นของดีของดีเปล่าบอกก่อนของของดี
อะไรนะ ของดีทั้งนั้นเลยทุกอย่างเลย
ใช่อ่ะ
แต่ก็
กิน
ไอโชงไปเข้าน้ำป่ะ ไปเข้าน้ำป่ะ
ไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวดยัง
นี่หมดนะ
เออหมด
ครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการรีวิวก๋วยเตี๋ยวต่างๆนานาชนิดนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าครั้งหน้าอยากให้เรารีวิวอะไรที่มา mix รวมกันได้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มา ผมหมดแล้วนะ
ครับ
เหลือของพี่ แดกให้หมด กูล้างจานแล้วแต่ไม่แดกไม่เอา อะไร
กูเหลือน้อยแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เหลือตั้งเยอะผมกินของผมหมดแล้วเนี่ย
แล้วไม่ทานกูมีสูงเนี่ย
อะไรนะ
กูใกล้หมดแล้วเมื่อกี้มันจะหมดแล้วนะ
เส้นเล็กมันอืดขึ้นมาเมื่อกี้กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดเร็วๆกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
ตัวเอง
เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกใครตัวเองนะ
ฮะ
เมื่อกี้เรียกใครตัวเองเรียกหมูตัวเองเหรอ
ครับ
เดี๋ยวแฟนกู
อ๋อ
แฟนกู
อ๋อลืม
เออที่รักอิ่มยังจ้า
เออใคร
กูวิ่งเลย
มาเร็ว
กินเลย
เอางี้พูดตามผม
ครับว่าไง
พูดตามผมเธอรู้ไหม
เธอรู้ไหม
เขารักเธอคนเดียวนะ
เขารักเธอคนเดียวนะ
รู้ไว้ด้วย
รู้ไว้ด้วย
เป็นห่วงเธอมาก
เป็นห่วงเธอมาก
เขาหยุดเจ้าชู้
เขาหยุดเจ้าชู้
หยุดแล้วจริงๆเพื่อเธอคนเดียว
หยุดแล้วจริง มึงไปพูดเองดีกว่าเขานั่งตรงนี้เอง
เอ้า ถวายบังคมมาจาก เธอปิดช่อง
วันนี้ก็จริง ๆ มันก็อร่อยนะคะ แต่ว่าอย่าทำ
ปิด
ถือแล้วถือแล้วถือ
จะทำแบบข้าวเหรอ
จะไปฟาดมึงแทน
ต่อให้เธอจะตีเขาเธอจะทุบจะเตะเขาไงเขาก็รักเธออยู่ดีนะเธอนะ
สี่ห้าสี่ห้า
แทแดแดแทแทแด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  แทแดแด แทแทแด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  แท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 แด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 ทันทัน โอ้โหเสียงดัง
อุ้ยเชี่ยเธอเส้นเลือดเขาจะแตกเธอ ไปคลิปเลย